Third Party นะคะที่เป็น มีสิทธิ์เป็นเจ้าของบริษัทเนี่ย ที่ไม่ได้เป็นพนักงานนะคะล็อกอินเข้ามาเนี่ยก็สามารถนะคะดำเนินการสร้างนะคะพนักงานใหม่นะคะ เพิ่มพนักงานเข้าไปใหม่ได้นะคะสมมติว่าต้องการให้มีพนักงาน อีกหนึ่งคนนะคะก็ให้กดปุ่มสร้างนะคะ จากนั้นนะคะก็ ให้กรอกชื่อสกุลนะคะ ของพนักงานนะคะที่ต้องการ ทำการเพิ่มเข้าไปนะคะ ไปแล้วก็เป็นเลขบัตรค่ะ ก็เป็นเบอร์โทรนะคะ จากนั้นนะคะก็เป็นอีเมลค่ะ ก็เป็นเอกสารการฝึกอบรมนะคะของพนักงานคนนั้นๆนะคะซึ่งบังคับนะคะว่าเป็น ไฟล์ พี ดี เอฟ นะคะ ต่อไปก็เป็นกำหนดการใช้งานนะคะหมายความว่า ในการสร้างข้อมูลบัญชีผู้ใช้ของพนักงานคนนี้เนี่ยต้องการเปิด นะคะเปิดบัญชีผู้ใช้นี้ให้สามารถใช้ได้เลยหรือไม่นะคะถ้า ยังนะคะก็คลิกเลือกปิดไปก่อนนะแต่ว่าถ้าต้องการเปิดนะคะให้สามารถให้พนักงานคนนี้เนี่ยสามารถเข้าสู่ระบบเข้ามาทำรายงานให้บริษัท Third Party ของเราได้เนี่ยก็เลือกเปิดนะคะจากนั้นก็กดบันทึกค่ะค่ะก็รอสักครู่นะคะระบบก็จะทำการส่งอีเมลนะคะไปยังอีเมลของพนักงานคนนั้นนะคะให้ทำการ รีเซ็ตนะคะ username password นะคะแล้วก็สามารถเข้าสู่ระบบมาได้นั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะในส่วนของ ผู้ที่เป็นเจ้าของกิจการของ Third Party เนี่ย นะคะก็คือสามารถนะคะทำการแก้ไขนะคะบัญชีพนักงานนะคะที่จะทำการ ที่จะสามารถทำการตรวจสินค้าให้ได้นะคะตรงนี้ได้เช่นกัน ก็ถ้าต้องการแก้ไขข้อมูลนะคะบัญชีตรงไหนนะคะก็คลิกเลือกแล้วก็กดแก้ไข นะคะแล้วก็ จากนั้นนะคะก็กดบันทึกเข้ามาได้ใหม่นะคะ ค่ะสมมติว่าต้องการเปลี่ยนรหัสผ่านนะคะก็ทำได้เช่นกันนะคะสมมติว่า พนักงานคนนี้นะคะ ลืมรหัสผ่านนะคะก็ให้คลิกเลือกนะคะแล้วก็กดเปลี่ยนรหัสผ่านให้ ได้โดยตรงนะคะ ทีนี้ค่ะก็ เซตรหัสผ่านใหม่นะคะให้พนักงานคนนั้น นะคะ ทำการแจ้งนะคะ รหัสใหม่ไปได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นการเปลี่ยนรหัสผ่าน ให้พนักงานคนที่สองนะคะไปเรียบร้อยแล้วนะคะ